ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปคุกตำรวจไซเรน
ไซเรนวิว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  map นี้จะเป็น map obby นะครับเพื่อนๆมี
jump scare มือนะ
jump scare ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่า
ไป
อุ้ยพี่ปลื้มรู้เลยพี่ปลื้มเคยเล่นแล้วแต่พี่ปลื้มเขาไม่เคย finish ใช่ไหม map นี้จะเป็น
ใช่
obby กระโดดเป็นชั้นชั้นชั้นไปแล้วก็ผ่านคิงผ่านสิ่งกีดขวางอุ้ยอันนี้
ง่าย อันนี้อันอันอันนี้เด็กอันนี้เด็กเด็ก
โอ้ยง่ายมาก อันนี้ baby อยู่ใช่ไหมโอ้ย
เด็กเด็กเขาเล่นกัน
โอ้โหลวดหนามไม่ปลื้มไวมาก ระวังโอ้ย
เฮ้ ย
ขอดูอีกทีนึง ผีอะไรอ่ะ ผีกระกระสือเหรอเนี่ยพี่ปลื้มนั่งเก้าอี้นี้ได้ไหม เก้าอี้นี้ครับเขาเรียกว่าเก้าอี้คน นักโทษนะ ใครทำผิดจะต้องนั่งตรงนี้แล้วก็โดนสอบสวนใช่ไหมมีกุญแจล็อกมือล็อกเท้าด้วยมีไฟส่องศีรษะด้วยอ่ะ
ไม่มาแล้ว
อ่าไม่มาละเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเป็นผี
มารอบเดียว
ปะปะปะเออเฮ้ยตรงนี้ เริ่มมีไฟแล้ว help me เพื่อนเพื่อน jump scare เลยเออ โดนตำรวจไซเรนเฮดนี่แหละครับ map นี้ความยากก็คือจะมีตำรวจไซเรนคอยวิ่งไล่นะครับมี jump scare ด้วยมาแล้วมาแล้วหัวไซเรนวิววิววิวเราต้องขึ้นบันไดขึ้นบันไดเอ้ย
ขึ้นบันไดทันอยู่
ตำรวจไซเรนขึ้นบันไดทันได้ไหม
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้เหรอโอ้
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
ยพี่ปลื้มพี่ปลื้มแบบ อ่าอาชีกับเล็ดเลยอ่ะโอ้ยเปิดสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ อ่าชั้นนะครับ เป็นขั้นขั้นบันไดเนาะ
มีอีกไหมอ่ะ
ทำไมครับง่ายเหรอ เมื่อกี้โดนตำรวจไซเรนจับไปแล้วหนึ่งทีโอ้นี่ The floor is lava นี่เขาเขย่าด้วยนะเขาโยกซ้ายโยกขวา อืออึ๊บอ่ารอรอรอใจเย็นใจเย็น อึ๊บอ้าวขั้นสุดท้ายอึ๊บอีกทีนึง อย่ามาเสียฉันโอ้ย นิดเดียวครับเพื่อนๆพี่ปลื้มเก่งมาก อันนี้เป็นไฟฟ้าช็อตจังหวะโอ้
เดียวอ่ะ
รอให้หยุดก่อนรอให้ไฟฟ้าหยุดก่อนถ้าไฟฟ้าไม่หยุดนะโดนช็อตเลย เอ้ยนิดเดียวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หยุดไป อ้าวแค่สองขั้นเองโอ้อันนี้ง่ายๆนะครับ
ห้องพยาบาล
พ่อเคยผ่านแล้วนะโอ้ย
ห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดน
ห้ามโดนคนติดเชื้อเราจะเจอคนติดเชื้อที่ยืนอยู่โอ้ย
ใกล้อ่ะมันอยู่ใกล้
พี่ปลื้มตกใจกลัวเลย เราอย่าอยู่ใกล้นะครับเขาจะคว้าตัวเราไปเลยนะ
ว่ามันไปข้างๆอ่ะ
เดินจึ๊ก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 อุ้ย อุ้ยหัวครอบอะไรอยู่อ่ะ ครอบกล่องกระดาษเหรอ
ก็
เป็นผู้ติดเชื้อนะครับห้ามโดนเลยนะเขาคว้าตัวเราไปเลยนะ jump scare เลยนะเพื่อนๆ
โหลดยัง
jump scare
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วไปทางไหนล่ะ
ไปยัง อ๋อไปยังนี้
มีเสียงหัวเราะด้วยอ่ะ
ไปยังนี้ไปยังนี้
มีเสียงหัวเราะด้วยอ่ะ เฮ้ยยิ่งจะน่ากลัวเอ้ยทำไมเหมือนซ้ำๆเลยอะพี่ปลื้มถูกไหมเนี่ยอุ้ย
เชมาแล้ว ถูก
อันนี้มีลวดหนามโอ้ย
เอ้ย
โอ้โหโดนใบเลื่อยตัดเลยนะเพื่อนๆปึ๊บ อุ้ย
เอ้ย มันไปนิดเดียวมันโดนอ่ะ
หัวม่งอ่ะพี่ปลื้มใจร้อนน่ะนี่ดูตัวอย่างแบบนี้ ยึบนี่อ่าเราใจเย็นไว้ดีที่สุดนะ อีกทีเดียว ฮึบอ่าเห็นไหมปีน
อ่า เชือก
ปีนเชือก ปีนทางไหนอ่ะ เฮ้ยเสียงใครเดิน เสียงใครเดิน
เป็นใคร
เสียงใคร เสียงเราฝีเท้าเราเหรอ
ไม่ใช่
อุ้ยมีแต่รถเข็นเก่าๆ
เล่นยังไงอ่ะ
ต้องเดินไปตรงเรื่อยๆอะดิอย่างงี้มา ปีนเชือกเหรอ อุ้ยไหนเชือกล่ะ
นี่อยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยมีเสียงฝีเท้าเดินตามมาอย่าบอกนะว้าย เจ้าไซเรนเจ้าไซเรนโอ้ย jump scare
หนูลองบ้างหนูลองบ้าง
ไซเรนฮิต
คนหัวใจวายก็เล่นไม่ได้นะนี่เพื่อนอยู่นี่เราตามเพื่อนดีกว่า
ฟัง ฉีกซ้ายฉีกซ้ายไปฉีกซ้ายไป
เราตามเพื่อนเราตามเพื่อน
ฉีกซ้ายไป ฉีกซ้ายไปโอเคโอเคไซเรนเฮดอยู่ด้านหลังแล้วเราล็อกหลบแล้วต้องเจอเชือกต้องเจอเชือกขึ้นเครื่องโดด
ใช่
โดด
ไม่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 ได้
อย่าล้วนอย่าอย่าโอ้ย
เขาวิ่งเร็วอ่ะ นี่เอาทางนี้ก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้เขาเดินตัดหน้ามา
โอ้นี่ มาละ
เห็นยังเห็นยัง
มามาเลย
อย่าเดินวนสิเขาเดินเร็วกว่าเรา อย่าเดินวนเขาเดินเร็วกว่าเรา
มาแล้ว
อย่าเดินวนเขาเดินเร็วกว่าเรา แต่เรนเนเดินเร็วกว่าเรา ต้องเชือกเจอเชือกก็ต้องคว้าให้ทันเลยนะ เจอเชือกต้องคว้าให้ทันเลยนะกระโดดโอเค อุ้ยเสียวมาก
อันตราย
อุ้ยอันตรายอุ้ย
โอ้ โดนได้
มีนักโทษถูกแขวนอยู่ด้วยอ่ะ แล้วเราจะหลบยังไงอ่ะ เอ้า เขาไม่ได้ทำอะไรเราเหรอเอ้ยใบพัดจะตีเรานะ อ๋อลงทางนี้ ด่านเมื่อกี้เราเล่นหลายรอบเลยอ่ะ นี่ประตูเก่ามาก โอ้ลงบันไดหลายชั้นโอ้ยมีทางลัดด้วย อุ้ยเครื่องซักผ้า
แตะคลิกหรือแตะ
คลิกหรือแตะ หรือเตะหรือแตะ คลิกตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
เราเจอศพเฮ้ยเราเจอนี่ pickaxe
ใช่ แล้วเรา
เราเจอ pickaxe เราจะต้องขุดเหรอ
pickaxe ไหนอะ pickaxe
เก็บมาแล้ว
เก็บมาแล้วแล้วก็นี่
ค้นหานี่ไงขุด เอ้ยไม่ได้กากบาทไม่ได้ใช่ไหมห้ามขุดเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะแพ้เลยนะเราจะขุดหาทางออกนะครับเพื่อนๆเราจะขุดหาทางออกกากบาทไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านซ้ายซ้ายซ้ายไปอีกซ้ายอุ้ยตัน ช่องนี้ช่องนี้เอ้ยไม่ได้ซ้าย อย่าขุดเร็วเดี๋ยวโดนกากบาท อย่ากดเร็วอย่ากด เร็วนั่นบอกแล้วอย่ากดเร็ว
เอ้ยเอ้ย
อย่ากดเร็ว
เอ้ย
พี่ปลื้มกดเร็วอ่ะ
มันกดมันไปโดนกากบาท
ลั่นเลยเอาขุดตรงไหนล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปเลยมันขุดไว้อยู่แล้ว
เหรอ
ต่อจากเมื่อกี้ได้
ขุดซ้ายนี้ได้เลยไหม
อย่าไปขุดกากบาทถ้าขุดกากบาทไซเรนมันจะออกมา
นี่ดูสีสิ ดูสีสินี่ทางออกแน่นอน นั่นไง
เออทางออกจริงทางเข้า
ทางเข้า <laughs> ขุดตั้งนานมาเจอทางเข้า ใช่
ขุดให้หมดเลย
ขุดให้หมดเลยมีเท่าไหร่ขุดให้หมด โอ้ยเกือบ นี่แหละเจอแล้วโอ้ยนี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมนี่ไงเฮ้ยไม่ใช่เหรอ เสียงเสียงโหยหวนมากเลยครับเพื่อนๆเรนเฮดอย่ามาตอนนี้นะ เรากำลังค้นหาทางออกอยู่ เฮ้ยทำไมเจอยากจังเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เหรอ นี่ใช่ปะเจอแล้ว
ใช่
อุ้ยชั้นบนแบบนี้
ไปที่ช่องระบายอากาศ
ระบายอากาศ บนหลังคา
หลัง หลังคา
โอ้ตรงนี้ชิวๆเฮ้ยเสียงอะไรมาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อาบะเกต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 อาบะเก
ใช้ตาราง
ต ได้ดูดูเล่นเอง
โอ้ไซเรนเฮดดักเราทุกทุกทางเลยอ่ะ น้องโปรดมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่พี่ปลื้มมาแล้วพี่ปลื้มมาแล้วไซเรนเฮดอย่าโดดเราวิ่งได้ช้ากว่าเขา
โดด
ไปขึ้นบนโดดดาดฟ้าดาดฟ้าอยู่ไหนนู่นลูกศรชี้ขึ้น
อ้ายขึ้นมันกระบาด
ต้องโดด ต้องโดดด้วยจังหวะสุดท้ายต้องโดดไม่งั้นไม่ทัน
ต้องโดด ตรงนี้ก็ต้องโดด
พี่ปลื้มมาแล้วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งสิวิ่ง
โอ้ยเร็วอ่ะ
อย่าจุกแบบนั้นเสียเวลาโอเคไปโดดให้ตรง โดดให้ตรงบันไดอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมาแล้วมาแล้วไล่ก้นมาแล้วโอ้โห
ขึ้นทัน
เอาปีนได้ด้วยเหรอ
เอาปีน
ลงลงลงโอ
ลงลง โอเค้
ยเอาลงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ลงได้
ค้นหาสวิตช์
สวิตช์อะไร
สวิตช์อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
นี้ว่าสีเทาๆอ่า เราด่านอะไรแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ห้องรักษาความปลอดภัย
ปลอดภัย โอเคห้องนี้ปลอดภัย
เฮ้ย
ทุกทุกไม่ได้ เอ้า
เอา
อ๋อ รู้แล้วห้ามกดโดนผีกับกับดัก
อันสองอันอันสองไม่ได้แล้วนะหนึ่งกับสองไม่ได้โอ้โห
เราต้องจำ
ตกหลุมพรางเลยอ่ะลองสุดท้ายลองสุดท้าย
กลาง
โอ้ยผี ผีผีก็ไม่เป็นไรนี่เพราะว่า
โอเค ผี
ปุ่มนี้ครับ
อ่า
เอาปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้ อาถูกเจอผีไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าตกลงไปนะ
โอ่้
เฮ้ยเงียบแปลกๆอุ้ยทำไมเพื่อนอยู่ในห้องขังอย่างนั้นน่ะ
เพื่อนเพิ่งเข้ามา
อ๋อนี่คือตอนแมปเริ่มต้นตรงที่เราหลุดมาทีแรกใช่ไหมที่เรามุดท่อใช่ไหม
ใช่ ค้นหาอะไรอ่ะ
คีย์การ์ด
คีย์การ์ด
คีย์การ์ดอยู่ไหนนะ
แถวนี้แหละ
นี่ไงหล่นอยู่ในห้องขัง
นี่ เขาบอกว่าอะไร
เฮ้ยมีอะไรเขียวๆด้วยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ เอาแล้วเสียงฝีเท้าเสียงฝีเท้าแล้วเราจะรูดคีย์การ์ดทันไหมเราจะรูดคีย์การ์ดทันไหมเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยโอ้
ว่าแล้ว เขาเข้าได้ด้วยแพ้สไลด์อ่ะ
สไลเดอร์แนวอุ้ยตกในน้ำตกในน้ำคร่ำทุกคน อุ้ยเลเซอร์อะกระติกน้ำคืออะไรอะ
หากระติกน้ำมาป่ะ
โอ้เลเซอร์ยากมาก
กระจิบกระจ้อย
อุ้ยพี่ปื้มชีเซียนมาก ตัวนี้ขยับด้วยอุ้ยอุ้ยกากบาทอันสุดท้าย
ทำยังไงอ่ะ
โดดสูงที่สุด โดดสูงที่สุดไม่ใช่นอนหมอบแน่นอนอุ้ยอุ้ย
เขามีอันนี้เหรอ
อ๋อเราโดนแสงเลเซอร์เหรอเขาเลยโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เขาทำยังไงอ่ะ
เนี่ยโดดเลย วิ่งวิ่งแล้วโดดบึ๋งเลย
ไม่
เฮ้ย
มันต้องโดดมาตรงนี้เลย
อ๋อทั้งโดดให้ข้ามให้เลย
เขามีเซ็นเซอร์
โอ้โหยากยากอันท้ายอุ้ย ก็ไปโดนนะ
อืม อ๋อโดนโดนแล้วมันจะขึ้น
ใช่โดนแล้วจะขึ้น
แต่อันสุดท้ายมันเอ้า
เอา
โดนเฉย
เขาใจร้อนนะตอนแรกยังผ่านตลอด
ต้องวิ่งมาแล้วก็โดดอ่ะ
ใช่วิ่งแล้วโดด ปึ๊บโอเค
โอเค
อุ้ยไฟดับอีกแล้ว
เสียงใคร
เสียงใคร เสียงเหมือนผู้หญิงหัวเราะกระโดดลงโต๊ะไหมอุ้ยหนืดหนืดกาวกาวดักหนู
เฮ้ย
พี่ปลื้มโดดขึ้นโต๊ะว้า
เฮ้ย อ๋อผีตรงนั้นไงเขาเรียกว่า
โอ้เร็วกว่าไซเรนเฮดอีกอะ เราแถมโดนกาวด้วย ต้องห้ามโดดพลาดเลยอะ ตัวนู้นดิตัวนู้นตัวนู้นโอ้โหกลับมาโต๊ะเดิมทำไม
จะจุก
จุกเหรอ เขาลอยนะ เขาไม่ได้เดินแบบเรา
จุกหลบเอ
โอ้
ย
้ยไม่ทันไม่ทันโดนกาวแล้ว
ทัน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 อยู่
โอ้ยากจังเลยด่านนี้
ไม่อะ
นี่เข้าเหลี่ยมนี้ เอา
มันโดนนิดเดียวไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเอ้ยได้พี่ปลื้มกลับมาได้ เอาเดิม โดด เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้ว
ได้แล้วอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ จุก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 เอา
ไม่ได้อ่ะ
โดด อ๋อมันโดดต้องโดดรัวๆห้ามหยุดโดดไม่งั้นจะโดดไม่ได้ เกมเหมือนจะบั๊กนะครับทุกคน บางทีก็โดดได้บางทีก็โดดไม่ได้
อ่ะเราเห็นไหมเมื่อกี้มันโดนแล้วมันมันโดนนิดเดียว
ห้ามโดนเยอะอย่างนี้เหรอ ล็อกหลบล็อกหลบอ๋อ
นี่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 
ไป นิดเดียว
นิดเดียว
โอเค
เข้าเข้ามา
เอโอเคเจ้าผีไม่ทันเราหรอกโอ้ย เขากรี๊ดเลยอะ เอ้ย
เมื่อจะได้
ใช้ กับดัก
ใช้กับดัก
ใช้ยังไงอะพี่ปลื้มทำมาทางนี้น่ะ
เอ้า
ใช้เอา
โดนเอง
อย่าเพิ่งเปิดสิเดินออกไปก่อนเมา อ้าวแล้วเราออกไงอ่ะ ปิด
บอกไม่ได้
ปิด เราต้องล่อผีให้เดินมาทางนี้ ปิดก่อน
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
แล้วต้องผีเดินมาทางนี้หรือเปล่าไซเรนเฮดอะไรเงี้ย
ใช่
มาแล้วโอเค อ้าวไซเรนเฮดปิดปิดปิด โอเค โอ้ไม่ยากเลย ระวังสไลเดอร์อุ้ยจบเกมแล้วเหรอ
จบ
ใช่ป่ะขึ้นรถไฟแล้วนะ
รถไฟมาน่ะอ๋อนี่
โอ้โยกรถไฟรถไฟมาแล้วเป็นคนขับรถไฟเลย นั่งนั่งนั่ง เก้าอี้นั่งไหม
นั่งไม่ได้ นี่เรานั่งยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อ่าเรามองไปเรื่อยๆอู้นี่เป็นรถไฟใต้ดินนะครับเพื่อนๆไฟจะพาเราไปที่ไหนนะ
ออกมาข้างนอก
โอ้
เย้
ย
ออกบ้านแล้วกลับบ้านได้แล้วมา
กลับบ้านแล
เดี๋ยวดูก่อนเผื่อ
ว เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แย่แย่แย่แล้ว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เย้
เบรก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 
แล้ว เบรกเบรก เบรกไอ้เอ้ย
เบรก
เอ้
อ้า
ย
ว
จบเกม จบ
รถไฟกระจุยเลยอุ้ยเหมือนจะเจอทางออกนะ
จบเกมแล้
ใช่ไหมเหมือนจะเจอทางออกนะทุกคน
ว
รถไฟแตกหมดเลยอ่ะ
พี่เขาบอกว่าอะไร
โอ้ยได้ถ้วยแชมเปี้ยน
เขาบอกว่าอะไร
แฟบแพบ
ชนะใช่
อ้าวประตูแห่งชัยชนะ เย้อุ้ย
ไม่ไม่ปืน
อันนี้ไว้คราวหน้าไหม
อ่าโอเค
อ่าวันนี้เราสำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นแมปนี้กันดีกว่าชื่อว่าแมปอะไรนะ
แมป
คุณครูมิทีนเหรอ
คุณครูมิชชีเหรอ
ไม่ใช่นะ อ่าโอเคบายบาย
บ๊ายบาย